โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับเราก็จะมาเปิดแพ็ก Show Time ใหม่นั่นเองครับ Magnetic Fist นั่นเองนะครับถ้าแปลโดยตรงแปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็น ยิ่งล้อมยิ่งหนึบนั่นเองครับนำทัพมาด้วยจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เป็นทางเปดี้นะครับ เปดี้นี่เป็นสองสกิลพิเศษครับกับจูดนะครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ เอเบรซี่เอเซ่นั่นเองครับมา สาม Show Time ครับโอ้โห ตัวที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมนั่นเองครับไป ไอดีแรกไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โห มาดูไอดีที่สองว่าจะได้หรือเปล่า Magnetic Fist นั่นเองครับยิ่งล้อมยิ่งหนึกนะครับหืมสกิลแม่เหล็กนั่นเองครับสกิลนี้บอกเลยโหคุ้มค่านะครับจังหวะนี้สกิลใหม่ต้องลองนะครับผมว่าผมต้องมาทำคลิปเป็นรีวิวดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงวะ กับสกิลนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับต้องมีเวลาทำนิดนึงครับช่วงนี้ไม่มีเวลาทำนะครับ ขนาดทำคลิปยังไม่มีมาหรือเปล่าเอ่ยโอ้โห ลูกสาวประตูมาแบบนี้หวานเจี๊ยบ <laughs> มาต่อไอเดียที่สามว่าจะล้นมีล้นหรือเปล่าเอ่ยมา Magnetic Fist นั่นเองครับหืม แม้แต่ชื่อก็ยังเท่นะครับ Magnetic Fist นั่นเองครับไป จุดมาหรือเปล่าจุดแบบนี้ใครเอ่ยจุดหรือเปล่าโอ้โหใครวะไม่ใช่จุดนี่วะนี่ว่าจุดเบลลิงแฮมนะครับมา ไอเดียที่สามกับสองร้อยทอง challenge ของเราวันนี้ว่าจะได้หรือเปล่า คำว่าเปิดสองร้อยทองไปลุ้นกันนะครับไป มีลุ้นหรือเปล่าเอ้ยโห เอ็ม เอฟ ไข่วะ โอ้ยอตาลันตาวะ โอ้โหดวงดีนะครับการไล่มาหนึ่งตัวครับเป็นทางแอตตาลันตาครับ มาลุ้นว่าจะมีลุ้นอีกหรือเปล่าเอ่ยมา มาลุ้นกันยาวๆว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าไป อดีตเท่าไหร่ไม่รู้นะครับจัดไปก่อน <laughs> ช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับมีลุ้นหรือเปล่าเอ้ยโหแบบนี้หมดชิดนะครับโอ้โหยาวๆครับจังหวะนี้ Magnetic Fist นำทัพด้วยจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เป็นทางมีสองสกิลหมดนะทั้งสามตัวนะครับเป็นทางจูดเบลลิงแฮมสไตล์ก็น่าจะเป็น box to box นั่นเองครับมีสองสกิลพิเศษก็เป็นทาง Phenomenal Plus แล้วก็เป็นทาง Magnetic Fist นั่นเองครับแล้วก็เป็นทาง เปดี้ก็มีสองสกิลพิเศษเช่นเคยครับเป็นทาง Phenomenal Plus แล้วก็ Magnetic Fist นั่นเองครับมาแล้วก็เป็นทาง เอเบเรซี่เอเซ่นั่นเองครับเป็นทาง Bit Color แล้วก็ Magnetic Fist นั่นเองครับอ่ะลุ้นยาวๆครับจังหวะนี้ ไป แต่ชื่อก็ยังเท่นะ <laughs> Magnetic Fist นั่นเองครับหืมชื่อโคตรเท่เลยบอกเลย <laughs> มาลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าขอจุดแล้วกันไปผมอยากรีวิวดูว่าเป็นยังไงจุดอะ ผมอยากลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงจุดอะ ว่ามันจะเล่นดีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงเอ่ยไป โอ้โหผู้รักษาประตูหรือเปล่าโอ้โหใครวะ แบบนี้มาเสร็จนะครับ ไม่มีล้นอีกสิ้นเคยนะครับเกลือนั่นเองครับไป ร้อยทองร้อยทองครั้งสุดท้าย ว่าจะได้หรือเปล่าเอ่ยมา อ่ะแบบนี้ <laughs> กองหลังวะ โคดาเต้หรือเปล่า เหมือนอยู่นะ ไม่ใช่มั้ง เหมือนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่วะ <laughs> ลีโอนี ใครวะ ไป ร้อยทองครั้งสุดท้ายว่าจะได้หรือเปล่า ว่าจะมีลุ้นนะ มา มีลุ้นหรือเปล่า ขอจูดเบลลิงแฮมหรือว่าทางเปดี้ มาหรือเปล่าเอ่ย ใครสักตัว เฮ้ย เสื้อขาววะ ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นจูดเบลลิงแฮมดิ โอ้โห โด่งโคตรดีว่ะกับไอดีนี้ ไอดีไก่ของซาลาตันอิบราฮิโมวิกนั่นเองครับ ผมเอาไว้ตั้งนานนะครับ มา ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ถึง ห้าร้อย ผู้ติดตามโดยเร็วด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ